สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เปิดมาดูคลิปคลิปนี้แนะนำสมาชิกของเราก่อนเลย เริ่มต้นสตาร์ทจุดเดินทางจากมหาวิทยาลัยมอเอเชียคเนย์นะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยจะอยู่ริมถนนเดินทางเพียงไม่กี่สิบนาทีเท่านั้น ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์โคกหนองนา ทวีวัฒนาค่ะ ในทางเข้าเราก็จะเจอเจ้าหน้าที่นะคะ หลายๆคนแล้วก็พี่คนสวนเราก็เตรียมขนมน้ำมาให้กับเจ้าหน้าที่ในวันนี้ด้วย เราก็ไม่รอช้านะคะ มาเจอกับคุณพี่เจ้าหน้าที่หัวหน้าคนสวนที่นี่นะคะ ก็บอกวิธีแนะนำในการทำความสะอาดในตามที่จุดต่างๆสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ว่าศูนย์เรียนรู้มีไว้เพื่ออะไร ก็คือเพื่อให้พวกเราเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะคะ การปลูกพืชแบบหมุนเวียนสถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยแห้งแล้งมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถูกใจสายเขียวมากๆนะคะ ประชาชนอย่างเรานะคะ หรือแม้กระทั่งศูนย์การศึกษาของเด็กๆ เอ่อ โรงเรียนต่างๆ เข้ามาเรียนรู้ได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่มีข้อแม้คือต้องมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ มาลงทะเบียนกันเพราะว่าพี่คนสวนจะทำงานกันตั้งแต่เช้าค่ะคุณคะ อยู่ที่นี่สวนมีประโยชน์มากนะ มากมากมาก โอเครู้เรื่อง
ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้นะคะ ที่พวกเรานะคะจะเอาต้นไม้ลงดินค่ะ ต้นที่เอาลงนะคะ จะเป็นต้นดอกดาวเรืองค่ะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการทำให้ภาพลักษณ์และทัศนียภาพของที่นี่งดงามขึ้นค่ะ แล้วก็เนื่องจากเป็นกิจกรรมวันแม่นะคะ ก็เลยจะลงเป็นดอกดาวเรืองสีเหลืองค่ะ
หนูจะถามว่าตรงสถานที่เนี้ยที่พี่ดูแลสวนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับส่วนรวมมั้ง
ก็คือว่าเป็นส่วนอ่าเป็นอ่า เป็นส่วนรวมแล้วก็ไว้ออกกำลังกาย ไว้เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นโคกหนองนาด้วย แล้วก็คือมีคนมาเที่ยวมาอะไรได้มาออกกำลังกายได้แล้วก็ไว้ศูนย์เรียนรู้ได้ได้หมดเลย
ใครมาก็ได้ อื ม แล้วพวกหนูมาช่วยกันเนี่ยพอจะแบ่งช่วยมันเป็นประโยชน์อะไรกับพี่ไหม
ก็ดีก็คือก็ได้แบ่งเบาพี่หน่อย เพราะว่าโคกหนองนานี่มันเป็นพื้นที่ที่เยอะมาก มีคนงานดูแลก็ไม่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 สมกับสถานที่หรอก
อืม อืม
ก็มีอะไรช่วยอยากอยากยินดีให้มาช่วย
<laughs>
อยากให้มาช่วยกันเยอะๆจ้ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะพี่ที่ให้พวกหนูมาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะขอบคุณนะอย่าให้ติดขัดนะลูก
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
สาธุ ค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณเจ้าคนในคน
ไปกันต่อเลยนะคะ ที่เกาะสุนัขสถานที่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ไม่ไกลจากที่ที่แรกที่เราไปทำกิจกรรม บริเวณโดยรอบกว้างขวางมากๆ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการมาปิกนิกออกกำลังกาย หรือใครที่ต้องการความสงบที่นี่ก็คือตอบโจทย์ดีที่สุด ในระหว่างทางที่เราเดินทางเข้าไปในเกาะสุนัขเนี่ยค่อนข้างลึกนะคะ ไกล แล้วก็มีข้อแม้นะคะ คือใครที่มาใช้บริการพื้นที่ที่แห่งนี้ ห้ามนำสุนัขเข้ามาเด็ดขาดค่ะ
มีการลูดถ่ายปะเนี่ย อ่ะยิ้มเลยกล้องเลยสิ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่า ไม่ทราบว่าพี่ทำงานตรงนี้มานานหรือยังคะ
ก็มาเมื่อก่อนมีป้าผู้หญิงมาเลี้ยงอยู่แล้วก็เพิ่งมาได้สิบปีได้
โอ้สิบปีแล้วเนาะ
ครับที่มาอยู่นี่ครับ
ตรงนี้พื้นที่ของเราตรงนี้มีหมาทั้งหมดกี่ตัวคะ
อ่าตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าตัวหมาที่เขามาทิ้งกันมาสวนพุทธนะฮะเราจะจับทำหมันแล้วก็มาไว้ที่นี่แล้วจะหาของกินให้เขาครับ
ครับ อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่เป็นหมาจรทั้งหมด
ครับผมแต่เราจะจับเฉพาะในหน่วยงานเราอย่างเดียวข้างนอกเราจะไม่ยุ่งแล้วเราก็จะไม่รับเลี้ยงที่นี่
แล้ว ค่ะ
ครับ
แล้วมีหมาป่วยหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
หมาป่วยก็มีหมาป่วยเราจะคัดแยกใส่กรงไว้จะใส่ตำกรงไว้แล้วก็มีพี่จิตอาสาแต่ก็มาฉีดยาให้น้ำเกลือทำแผลเงี้ยแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้เขากินอยู่
อืมก็คือว่าที่นี่คือรับรับรับจิตอาสาด้วยเนาะ
ครับ ก็จิตอาสาส่วนมากก็เป็นพวกเด็กนักเรียนเขาจะมาช่วยกันตอนเช้าแค่นั้นเองก็มีแค่คลุกข้าวอะไรนิดๆหน่อยๆล้างภาชนะนิดๆหน่อยๆนั่นเองฮะ
อย่างนั้นเดี๋ยวอยากอ่าให้พี่ฝากหรือว่าเชิญชวนผู้มีจิตอาสาค่ะอ่าให้เข้ามาทำกิจกรรมหรือว่านำอาหารมาบริจาคอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าก็ขอเชิญชวนนะที่ว่า จะมาทำกิจกรรมจิตอาสาก็ถ้าจะมาก็มาถึงนี่แปดโมงเพราะว่าเราจะมีการคลุกข้าวทำความสะอาดภาชนะเพื่ออะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใครที่สนใจจะบริจาคก็มาที่นี่ได้เลยเกาะสุนัขพุทธมณฑลฮะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ อ่าผมมาทุกวันเช้ามาตีห้ามาเย็นก็กลับ เพราะประมาณบ่ายสามโมงครึ่งผมก็ปิดเพราะที่นี่มันมีเจ้าหน้าที่อยู่คนเดียว
และนี่จะคือโรงเรือนพักฟื้นสุนัขป่วยนะคะ จะมีสามโรง ตอนนี้ยังต้อนรับจิตอาสามาป้อนน้ำป้อนยาและทำความสะอาดโรงเรือนนะคะ น้องหมาไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นชีวิตหนึ่งที่มีหัวใจ ถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าเลี้ยงน้องไม่ไหวอย่าปล่อยให้น้องต้องเจ็บต้องปวดหรือถูกทอดทิ้งนะคะ ยังมีหนทางอื่นเสมอให้น้องได้มีโอกาสมีชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ
เราก็ได้คำตอบไปพร้อมๆกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงต้องปรับเปลี่ยนกฎไม่ให้พาน้องหมาน้องแมวเข้ามาณที่แห่งนี้
ก็ความรู้สึกจากที่ได้ไปทำจิตอาสาของสองสถานที่นะครับ สถานที่แรกเป็น เกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ก็รู้สึกดีที่ได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ได้ไปปรับทัศนียภาพของสถานที่ให้ดูดีขึ้น ส่วนสถานที่ที่สองนะครับเกาะสุนัขผมอยากฝากไว้เป็นข้อคิดมากกว่าครับ ว่าการที่เราจะรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งมาเลี้ยง ควรจะมีความพร้อมในทุกๆด้านครับ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงเขาไปตลอดชีวิต ไม่งั้นก็จะเป็นแบบสัตว์จรจัดที่ได้เห็นในเกาะสุนัขครับ
ความรู้สึกในการทำจิตอาสาในครั้งนี้นะคะ การกวาดพื้นและการปลูกป่า แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย แต่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสถานที่ได้ และยังรักษาทรัพยากร และระบบนิเวศให้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นการบริจาคอาหารสุนัขให้เกาะสุนัขนะคะ เป็นการบริจาคเพื่อให้น้องหมานั้น ไม่ขาดแคลนอาหารและยังสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ สองกิจกรรมนี้ทำให้เรารู้สึกว่า แม้มันเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชน และทำให้เราอยากพัฒนาตัวเอง และช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการทำกิจกรรม จิตอาสานะคะ ก็คือรู้สึก ดีมากแล้วก็แฮปปี้ค่ะ ที่ได้ทำกิจกรรมนี้ เพราะว่าชีวิต ส่วนใหญ่ใน ในชีวิตประจำวันนะคะ จะจะทำแต่งานไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่หลังจากจบกิจกรรมก็ มาทำให้เราได้รู้ว่าเอ่อชีวิตเราไม่ได้ไม่ได้มีแต่งานค่ะ สามารถนำเวลาบางส่วนมาทำกิจกรรมพวกนี้ได้ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่พอจะมีเวลาว่างมาทำกิจกรรมแบบนี้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ล่ะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย สำหรับทุกท่านนะคะ หากใครต้องการเดินทางมาเนี่ย จี พี เอส เนี่ย ตรงพิกัดเป๊ะๆเลย
อ๋อเพิ่งไปจับหมามาอย่างที่ประชันพูด
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ร้านอาหารสัตว์ที่ตั้งอยู่ในตลาดนาดี้ ร้านเนี้ยเขาลดค่าอาหารให้พวกเราถึง ห้าร้อย บาทเชียวเลยนะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์ที่มอบโอกาสดีๆให้พวกเราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โอกาสเนี้ยไม่ได้หากันบ่อยๆ ทำดีคืนสู่สังคมบ้าง และท้ายสุดก็คือทีมงานของเราทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันให้ลุล่วงไปด้วยดี หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีจ้า